안녕하세요 สวัสดีค่ะ 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนจะขอเล่าถึงการไป Booster เข็มที่ 3สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ซึ่งฝนเนี่ยนะคะเลือก Booster เป็น Astrazeneca นะคะ เพราะว่าก็คือตอนนั้นเนี่ยฝนจะไปโรงพยาบาลสนามใช่ไหม ก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเรา boost ไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นอะเราไม่มั่นใจว่าเราอะจะได้รับ วัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอะจะไปโรงพยาบาลสนามใช่ไหม พอเราจะไปโรงพยาบาลสนามเนี่ยฝนก็เลยแบบ เออจำใจแล้วก็จำเป็นจำยอมนะคะ ที่จะต้อง Booster ไปก่อน เพราะว่าฝนอะฉีดวัคซีนนะคะก็คือซีโนแวค2เข็ม ซึ่งตอนแรกเนี่ยกระทรวงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้ไฟเซอร์นะคะในบุคลากรทางการแพทย์ที่ ฉีดซีโนแวค2เข็มใช่ไหม แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ให้เกือบหมดเลยนะ ก็คือทั้งคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือคนที่ฉีดเข็มแรกเป็น Astrazeneca อะไรเงี้ย ก็ให้หมดเลย ก็ เราก็รอเข็มที่4นะคะ <laughs> ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่รอไฟเซอร์ใช่ไหม ก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือฝนอะจะต้องไปโรงพยาบาลสนาม ซึ่งสำหรับฝนเนี่ยไม่ได้คอยไฟเซอร์ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเองจะไปโรงพยาบาลสนาม แล้วเผอิญวันนั้นเนี่ยไปช่วยงานวัคซีนที่โรงพยาบาล แล้วก็ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอีก2อาทิตย์ เออเราจะไปโรงพยาบาลสนามแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรา Booster ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเผอิญวันนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ย ตัวแอสตรามันเหลือ แล้วก็ทางกระทรวงอะให้ boost ใช่ไหมเราก็เลยแบบโอเคงั้นเราไป boost เข็มที่3เป็นแอสตราแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นอะยังให้บริการคนไข้ก็คือยังทำฟันถอนฟันให้คนไข้อยู่ แล้วก็ เราก็ไปโรงพยาบาลสนามด้วย ซึ่งอัตราการเสี่ยงอะฝนรู้สึกว่าฝนอะมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก แล้วก็คือที่บ้านฝนอะมีเด็กใช่ไหม แล้วก็มีคนแก่อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า คือถ้าอย่างน้อยเราติดอะ คืออัตราความรุนแรงในตัวเราอะอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออป้องกันหรือว่าลดอัตราการเกิดตรงนี้โดยการยอมที่จะฉีด Astrazeneca ดีกว่า แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ฉีด Astrazeneca นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่า ไฟเซอร์เนี่ยจะได้จริงไหม แล้วก็ กระแสข่าวมันแบบ คือสมมุติว่าบริจาคมาล้านหนึ่งเนี่ยมาถึงบุคลากรทางการแพทย์ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจว่าไฟเซอร์จะมาถึงบุคลากรทางการแพทย์ไหมด้วย แล้วก็ตัวเราจะไปโรงพยาบาลสนามด้วย ก็เลยตัดสินใจฉีด Astrazeneca ไปค่ะ ก็สำหรับตัว AstraZeneca นะคะ side effect ของเราใช่ไหม ก็คือเรามีอาการมีไข้นะคะ แล้วก็ไข้ประมาณ 38 39 แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบคนเอาไฟอะมาสุมตัวเราตลอดเวลา พอแบบเราห่มผ้าปุ๊บ เรากินยาใช่ไหม ไข้คลายออก เราก็รู้สึกหนาวอะไรอย่างเงี้ย คือจะวนๆอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 2 วัน แล้วก็มีจุดเลือดออกตามข้อพับในแขนอะไรเงี้ย มีจุดเลือดออกแบบเป็นจุดๆๆๆๆๆ แล้วก็หนาวสะท้านแบบเล็บม่วง นิ้วม่วง ปากม่วง ปากสั่น หนาวสั่นที่ชนิดที่เรียกว่า คือเวลาป่วยยังไม่เป็นขนาดนี้นะคะ ก็คือพอไปถามเพื่อนที่แบบไปฉีดตัวไฟเซอร์ใช่ไหม เพื่อนก็บอกว่าตัวไฟเซอร์อะ side effect ของมันเนี่ยก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือมีไข้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าตัวไฟเซอร์เนี่ยเป็นตัว mRNA ใช่ไหม ก็คือตัวนั้นนะมันเป็นวัคซีนเชื้อเป็น มันก็จะมีอาการค่อนข้างเหมือนกับป่วยเป็นโรคเลยทีเดียว แล้วก็มีคนต้องอยากรู้ใช่ไหมคะว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยภูมิขึ้นเท่าไหร่กัน <laughs> ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ booster ไปด้วย AstraZeneca นะคะ ก็ภูมิขึ้นอยู่ในระดับที่สูงมากค่ะ หลักพันนะคะ มีตั้งแต่ 1,000 นะคะ 2,000 3,000 จนถึงกระทั่งประมาณ 8,000 นะคะ แต่ว่าเท่าที่ฝนเห็นเนี่ยนะ ยังไม่เคยเห็นใครที่ฝนรู้จักเนี่ยไป boost ด้วย AstraZeneca แล้วขึ้นไปหลักหมื่นเลยนะ แต่ว่าตัวไฟเซอร์นะคะ ฝนเห็นแล้วหลายๆคน boost ไฟเซอร์มาเนี่ยนะคะ ก็คือภูมิขึ้นไปนู่นเลยจ้าหลักหมื่นขึ้นนะคะ บางคนก็เป็นหมื่นต้นๆนะคะ ไปจนถึง 20,000 30,000 ก็มี คืออะไรอะคืออะไร คือที่ฉัน boost ไปคือน้ำเกลือหรือเปล่า หรือว่าอะไร แต่ส่วนตัวฝนนะคะ ฝนเนี่ยไม่ได้ไปเช็คภูมิเนาะ ก็คือที่ไม่ไปเช็คเนี่ยจริงๆอะตั้งใจจะไปเช็คนะ 1 เดือน อ่ะลืมบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซีโนแวคผสมกับ AstraZeneca หรือว่าจะเป็น AstraZeneca 2ตัว หรือจะเป็นซีโนแวค2ตัวเนี่ย ภูมิจะขึ้นดีที่สุดนะคะ เมื่อเราฉีดครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็คือไปเช็คภูมิได้ ภูมิจะขึ้นสูงสุดตอนนั้นเลยนะคะ อย่างเพื่อนฝนเนี่ยก็มีฉีดตัว AstraZeneca กับตัวไม่ใช่สิ ตัวซีโนแวคบวกกับ AstraZeneca เนี่ยนะคะ ก็ภูมิขึ้นมาอยู่ราวๆ800 นิดๆนะคะ ก็ถือว่าเกินเกณฑ์ของเขาเนาะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์นั้นก็ถือว่าเกินเกณฑ์ แต่ก็คือ เอ๊ะ มันช่วยได้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าในตัว AstraZeneca เนี่ยก็คือหลายๆคนนะคะ เพื่อนฝนหรือว่าในที่ฝนไปเจอมานะ ก็คือก็เรียกง่ายๆก็คือประสิทธิภาพของการ booster เนี่ยยังไง mRNA เนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ จริงๆฝนก็อยากให้รัฐบาลเนี่ย เขานำวัคซีนที่ดีอย่างเช่น ตัวไฟเซอร์เข้าแต่ตอนนี้เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มนำเข้าแล้วนะแล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งนะคะก็เริ่ม ให้จองตัวโมเดอร์นาแล้วเรียบร้อยนะคะหลายๆคนก็ไปจองเนาะ ก็บางทีก็งงเหมือนกันว่าทำไมเราต้องจ่ายเงินตัวเองในการซื้อวัคซีนที่ดีนะคะ คือ หลายๆคนเนี่ยฝนเห็นก็คือ สนับสนุนซีโนแวคแต่พอไฟเซอร์มาเนี่ยคือรีบไปฉีดไฟเซอร์มาก็งงมากเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วทำไมตอนแรกสนับสนุนตัวซีโนแวคแล้วทำไมคุณยังไป booster ไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็งงๆเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเราพลาดท่าติดมาใช่ปะ คือวัคซีนน่ะมันต้องป้องกันเราได้เว้ยแล้วส่วนตัวฝนนะคะ ฝนก็ยังรอที่จะอยากได้วัคซีนเข็มที่4นะเรียกว่าเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่4เพราะว่าฝนเนี่ยพูดตรงๆก็คือไม่มั่นใจใน Astrazeneca ตัวที่เรา booster ไป คือตัวฝนเองอะฝนไม่ได้ไปเช็คภูมิเพราะว่าการไปเช็คภูมิเนี่ยเราก็ต้องไปเสียเงินเช็คเองใช่ไหม ก็รู้สึกพอเห็นเพื่อนหลายๆคนไปเช็คมาแล้วแบบ ภูมิขึ้นแบบประมาณนี้อ่ะเราก็เก็บสถิติเอาเองแล้วกันเราก็กะได้แล้วแหละว่าภูมิเราก็ไม่น่าจะเกินไปมากกว่านี้นะคะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะอยู่ในประมาณนี้ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นไม่ไปเช็คแล้วรู้สึกว่าเอาเงินที่จะไปเสียค่าเช็คภูมิเนี่ยไปกินขนมดีกว่าเพราะว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอาไปกินขนมหรือว่าเอาไป กินชาเขียวดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามส่วนตัวฝนอยาก booster เข็มที่4นะเป็นเหมือนการฉีดใหม่ไปเลยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่ฉีดซิโนแวคไปเมื่อปีที่แล้วอะ ตอนเนี้ยมันยังคุ้มครองเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบน้องที่รู้จักคือฉีด ซีโนแวคไป2เข็มไปเช็คภูมิขึ้นมาประมาณ 10% ซึ่งแบบ ขึ้นมาประมาณ10อะ คือน้อยมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉีดน้ำเปล่าเข้าไปในร่างกายแต่อันเนี้ยฝนก็มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะบางคนอาจจะขึ้นหลักแบบเยอะๆก็ได้เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ถ้าถามส่วนตัวฝนฝนอยาก booster เข็มที่4ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะคะก็หวังว่าคงมีโอกาสแล้วก็ อย่างที่เห็นในข่าวใช่ไหมหลายๆคนคุณหมออะไรอย่างเงี้ยก็ไปพยายามพาญาติพี่น้องไป booster เข็มที่4ด้วย ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงมีที่แพทย์รามาที่ไป booster ไม่ใช่สิไปฉีดเข็มที่4ด้วยไฟเซอร์นะคะแล้ว booster ด้วยแอสตรามาแล้วเพราะว่า คุณหมอคนนี้จะเดินทางไปสัมมนาหรือว่าไปประชุมที่ต่างประเทศเนี่ยแหละแต่ต่างประเทศอะเขาไม่รับวัคซีนซิโนแวคไง ก็งงไหมทำไมเราไม่ทำให้มัน แบบว่า ง่ายๆทีเดียวให้มันจบ คือฝนไม่รู้ว่าข้างบนอ่ะเขามีอะไรกับซีโนแวคคือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> <sighs> วันนี้ก็มาพูดให้ฟังแค่นี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ไปฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนตัวฝนเนี่ยฝนอยากจะ สนับสนุนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปฉีดนะคะ แล้วก็ฝนไม่บังคับเนาะ ฝนรู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะให้อะไรเข้ามาในร่างกายเรา แต่ตัวฝนอ่ะ ฝนเองเนี่ย ฝนก็จะบอกให้ที่บ้านไปฉีด เพราะว่า คือที่บ้านฝนมีความเสี่ยงก็คือคุณแม่ น้าอย่างเงี้ยเป็นอสม.นะคะ ตัวฝนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งมีโอกาสที่จะติดมากๆสำหรับเราอะไรเงี้ย ก็ฉีดไว้คือเหมือนที่นโยบายพูดหรือว่าหลายๆคนพูดเลยก็คือ วัคซีนที่บ้านเราประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้กันติดกันติดหมายความว่าการติดต่อกัน แต่มันกันตายกันตายก็คือกันแบบ ที่เราต้องแบบเป็นเยอะๆอ้อฝนในฝนพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลสนามแล้วก็ขอพูดถึงนิดนึง คือโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้กันเนี่ยเมื่อคนไข้มีปริมาณมากขึ้นนะคะเราก็จะ มีโรงพยาบาล ที่เป็นโรงพยาบาลปกติมันไม่เพียงพอแล้วเราก็จะส่งคนไข้เนี่ยไปอยู่ยังโรงพยาบาลสนามซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยฝนว่าเชื่อว่าแทบทุกเกือบทุกจังหวัดน่าจะมีโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามของเราก็จะไม่ได้แบบขนาดแบบว่าเฮ้ยแบบโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมทุกอย่างนะอุปกรณ์เราก็แบบ อย่างที่ฝนไปอยู่เนี่ยก็คือไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ไม่มีเครื่อง EKG ไอ้ที่วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรเงี้ยคือไม่มี ก็คือจะเป็นการ ดูแลคนไข้ที่เป็นสีเขียวที่แบบดีมากๆมากๆนะคะที่จะส่งมาที่โรงพยาบาลสนาม ซึ่งสำหรับฝนอะเหมือนที่นโยบายหรือว่าข้างบนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาพูดว่าวัคซีนไม่ได้ฉีดกันติดแต่ฉีดกันตายก็คือเขาจะสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมาอีกกี่โรงพยาบาลสนามก็ได้อย่างจังหวัดฝนเนี่ยเพิ่มอีก1โรงพยาบาลสนามเข้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าบุคลากรเนี่ยเขาไม่สามารถสร้างขึ้นได้ทันก็คือต่อให้น้องที่จบสาธารณสุขพยาบาลทันตะสาธารณสุขหรือว่าทันตแพทย์หมอ จะจบมาปีละเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่คนไข้ยังอยู่หลักแบบ วันละหมื่นคนหมื่นคนไม่มีทางทันแน่นอนนะคะ ก็ทำให้ มันต้องเลือกเหมือนที่เราเห็นในข่าวอะไรเงี้ยอย่างโรงพยาบาลบุษราคัมที่เราเห็นว่าแบบ เจ้าหน้าที่ไปดูแลไม่ทันอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆก็คือกว่าที่เจ้าหน้าที่หนึ่งคนจะต้องใส่ชุดเตรียมเข้าไปดูแลคนไข้อะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาเนาะแล้วก็อย่างโรงพยาบาลสนามฝนไปจนถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่ง แน่นอนว่าโรงพยาบาลสนามเราก็เลยต้องมี เป็นแบบคนไข้ที่เป็นแบบสีเขียวๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ก็เรื่องวัคซีนก็คือแล้วแต่ทุกคน คือถ้าทุกคนโอเคก็ไปฉีดได้นะคะ แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าไม่พร้อม อยากรอตัวที่เป็นวัคซีน mRNA หรือวัคซีนที่เราเลือกแล้วเนี่ยก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ คือเราติดขึ้นมาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะเป็นผู้ที่ถูกเชื้อลงปอดอย่างรวดเร็วก็ได้ เพราะว่าอย่างที่โรงพยาบาลสนามก็มีคนไข้บางคนคือแบบตอนติดตอนแรกคือดีมาก แต่พอมาอยู่โรงพยาบาลสนามได้ประมาณวัน2วันก็คือออกซิเจนเริ่ม drop ลง ก็คือออกซิเจนในเลือดเริ่มแบบ ต่ำลงก็คือมันควรจะอยู่ประมาณ60 96จนถึง101อะไรอย่างเงี้ยแต่มันยันตกลงมาแบบ93 94อะไรอย่างเงี้ย ติดต่อกันประมาณ 3-4 วัน ซึ่งแบบมันไม่ควรเป็นอย่างนี้ เราก็ต้อง refer คนไข้ แล้วก็บางรายก็ต้องไปให้ ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คือไอ้ตัวเนี้ยเชื้อตัวเนี้ยมันก็อย่างที่บอกก็คือมันไปเร็วมันติดง่ายแล้วก็มันไปเร็วทำให้เราเห็นข่าวว่าแบบมีผู้เสียชีวิตวันหนึ่งแบบ 200-300 คนก็ บางคนต้องไม่ได้รับการรักษาด้วยซ้ำนอนรออยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ ฝนอยากเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งส่งไปถึง ผู้บริหารหรือว่าคนที่ มีอำนาจอะไรเงี้ยคือตอนนี้ระบบฝนว่าระบบสาธารณสุขอะมันล่มสลายไปแล้วเพราะว่าตัวฝนเองอะฝนเสียคุณยาย ไปจากการเป็นโรคหัวใจซึ่งไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะแต่ว่าโควิด ส่งผลให้คุณยายฝนเนี่ยไม่สามารถผ่าตัดหัวใจได้เพราะว่า ช่วงที่ยายฝนเป็นเยอะเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยงดผ่าตัด ทุกชนิดเพราะว่าเริ่มระบาดหนักยายฝนก็เริ่มเป็นมากขึ้น แล้วก็ทำให้หัวใจมัน สู้ไม่ไหวแล้วฝนว่ามันมีอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียคนที่รักไม่ใช่เฉพาะแค่ โรคโควิดอย่างเดียวอย่างสูญเสียด้วยโรคโควิดเนี่ยเราแทบไม่ได้เห็นหน้าตาญาติเราเลยก็คือ อาจจะวิดีโอคอลแล้วมีคุณพยาบาลถือไปบอกอะไรเงี้ย แต่ก็ยังมีอีกหลายครอบครัวที่เขาต้องเสีย คนที่เขารัก รวมถึง หลายๆคนต้องเสีย คนในครอบครัวเสีย คุณพ่อคุณแม่เสียคนใกล้ตัวเสีย รวมถึงหลายๆคนต้องเสียชีวิตไปเพราะว่าขาดโอกาสที่จะรักษาเพราะว่าเจ้าตัวโควิดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการเลื่อนการผ่าตัด ในภาวะฉุกเฉินต่างๆอย่างตัวฝนเองอย่างที่ฝนบอกไปว่าคือฝนเสียคุณยายไปเพราะว่า โควิดมาทำให้การผ่าตัดของยายเนี่ยถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดก่อนหน้าที่ยายฝนจะนัดผ่าตัดเนี่ยก็คือ ลงนัดผ่าตัดแล้วแล้วก็ ในที่คุณหมอบอกเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็จะได้รับการผ่าตัดแต่เผอิญมันเป็นช่วงที่กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งตอนนั้น รู้สึกจะเป็นช่วงเดือน มิถุนาพฤษภามิถุนาประมาณนี้ค่ะ มันเริ่มกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งทำให้ ถูก คือเรียกว่าถ้า เคสมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ยายฝนก็จนยายของฝนเนี่ยก็ต้องมีภาวะที่แบบเป็นหนักมากขึ้น ก็คือไม่สามารถผ่าตัดฉุกเฉินได้ เพราะว่าร่างกายมัน drop ไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากฝากไปถึงคนข้างบนนะคะ มันไม่ใช่แค่ โควิดมันทำลาย ชีวิตอย่างเดียว คือโรคอื่นๆก็ ต้องเสียโอกาสหลายๆโรคไปหาคุณหมอไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่สามารถไปติดตามอาการได้ รวมถึงโควิดทำให้เศรษฐกิจพังพินาศ ก็หวังว่า รัฐบาลรวมถึง ผู้มีอำนาจเนี่ยก็ คงจะหาวิธีที่จะช่วยให้ประชาชน รอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ฝนเชื่ออย่างมากว่าหลายๆคนคงรอวัคซีนที่ดีเพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็ กลับมามีชีวิตที่มีความสุขได้เหมือนเดิมค่ะ